สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก วันนี้ผมเดินทางมาร่วมงานวิ่งที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้างานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ได้ทำการรับเสื้อรับ bib รับหมายเลขเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะไปทำการเช็ค bib นั่นเองครับ เป็นใช้ อ่า ชิปนั่นเองครับในการตรวจนะครับ เดี๋ยวเอาของพ่อก่อน ของพ่อชื่อขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำ
มาทางนี้เห็นจอโอเคครับของพ่อตรงครับ
ของพ่อตรงครับนี่
ของพ่อเขา
ของพ่อ สิบสอง กิโลครับ ของผมประชาสันติสิทธิ์การรักษา สิบเก้า ปี ห้า กิโลครับ
วันนี้วิ่งเลาะชี
ครับวิ่งร้อยสี่ครับ
แม่น้ำชีจะอยู่ทางโน้นนะครับ
ครับ
มองเห็นไกลๆนะครับแม่น้ำชีก็จะโค้งมาตรงนี้นะครับจุดสตาร์ทอยู่ตรงโน้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวตอนสี่โมงครึ่งวันนี้วิ่งตอนเย็นนะครับวิ่งช่วงเย็นนะครับวันนี้สี่โมง สี่โมงครึ่งจะทำการปล่อยตัวรุ่นสิบกิโลนะครับเนี่ย
สิบสอง
รุ่นของพ่อรุ่นสิบสองกิโลนะครับ วิ่ง cross country นะครับ วิ่งเลาะชนบทบ้านห้องเอิญกันจะเลาะบ้านนอกแถวๆอย่างประมาณนั้นนะครับ ด้านหลังจะเป็นจุดสตาร์ทนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะไปทำการเปลี่ยนชุดแล้วก็วอร์มร่างกายรอนะครับเพราะว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับตอนนี้ก็สามโมงกว่าๆแล้วครับเขาจะปล่อยตัวประมาณสี่โมงครึ่ง เดี๋ยวเจอกันตอนจุดสตาร์ทครับ โอเคบ๊ายบาย
บายครับ